โอเค เดี๋ยว มาลองเบิ้ลกันเลยดีกว่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แชมป์กระดาษซิ่งนะครับผมวันนี้อาจจะ มีเสียงรถแทรกนิดนึงนะเพราะผมมาถ่ายข้างทาง ไม่ได้ไปถ่ายที่ห้องเลยเพิ่งจะรับของมานะครับผม ของอะไรก็เห็นเห็นกันแล้วนะครับนี่เป็นท่อใหม่ วันนี้ที่รอคอยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่ที่ร้านเลยดีกว่าพอดีว่าเสียเวลามามากแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำธุระด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันที่ร้านดีกว่า โอเคครับเราก็เปลี่ยนท่อมาที่เรียบร้อยแล้วนี่ โอ้โห งานดีงานหยาบ หยาบไม่หยาบไม่ใช่นะครับผมพอดีว่าท่อตัวนี้ก็คือ ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบว่าเป็นพ่นเอาด้วยนะ อ่า เป็นพ่นเอาด้วยก็ถือว่าดีครับก็ ดีกว่าตัวเก่าอยู่ นะครับผม อ่าก็เหตุผลที่ผมไม่ได้ทำคลิปเปิดกล่องนะครับผมก็พอดีว่าตอนนั้นผมรีบไปทำธุระนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยมาถ่ายนิดหน่อยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อ่า เป็นท่อนะครับผม เปลี่ยนท่อใหม่ก็ได้ลั่นกลับมาลั่นแล้วนะครับ ถ้าหากว่า ถ้าได้ใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะขาดอีกไหม ก็คือ ผมได้ดูตรงคอท่อแล้วนะครับผม พอดีว่า หนาอยู่นะ หนากว่าตัวเก่าอยู่นิดนึงเลย อ่า ตัวนี้ก็จะ ต่อตรงนี้ก็จะ บางๆกับตัวเดิมนิดหน่อย ส่วนตรงคอตรงนี้ก็จะหนาหน่อยนะครับผม ก็ อาจจะ ไม่ขาดนะครับผม ก็หวังว่านะ เอ้ย ก็หวังว่าท่อนี้คงจะเป็น ท่อสุดท้ายแล้ว นะครับผมที่จะได้ใส่ ถ้าขาดอีกนะ ก็โอ้โห ก็คือ ท่อเดิมไปเลยดีกว่า ครับผม พอดีว่านี่ก็ไปเพิ่งจะไปล้างรถมานะ สภาพตอนที่ไปใส่ก็โอ้โหดูไม่ได้เลย หลังจาก ฝนตก มาหลายวันแล้ว เดี๋ยวพาดูรอบตัว ก็ยังเดิมๆนะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ ช่วงนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรอ่ะทุกคน ยังไม่ค่อยได้แต่งก็เดิมๆก็เป็นอะไรที่แบบว่าเดิมๆอยู่เลย อ่า ขนาดมาถ่ายคลิปก็ยังมาถ่ายเดิมๆ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดีกว่า เท่าที่ผมขับมานะทุกคน มันก็ เป็นแบบว่า ไม่รู้อ่ะทุกคน จะกึ่งกึ่งหมก จะผ่าดัง ก็ไม่ใช่ ก็ คลิปนี้ผมก็แนะนำให้น้องๆใส่หูฟังนะ จะได้ฟังเสียงกันชัดหน่อย เพราะว่าถ้าหากว่าฟังเสียงแบบในเครื่องโทรศัพท์ก็ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ อันนี้ผมแนะนำให้ ใส่หูฟังนะครับผม โอเค มาลองฟังกันดีกว่า เป็นไงทุกคน เทียบจากท่อ ตัว แรก เทียบจากท่อตัวแรกเสียงเป็นไงบ้าง โอเค เดี๋ยว มาลองเบิ้ลกันเลยดีกว่า ไม่เอารอบตัดนะทุกคน กลัว โอเค ก็ ประมาณเท่านี้นะทุกคน ประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้ ก็หวังว่าท่อนี้คงจะเป็น ท่อสุดท้าย แล้วนะครับผม หวังว่าคงจะไม่ขาดอีกนะ เออ โอเค ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมแต่งอะไรก็คอมเมนต์ มาใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ